โอเค สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับ unboxing นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานง่ายๆ ของเจ้าตัวเครื่องสำรองไฟนะครับ หรือว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันในนามของ UPS เท่านั้นเองนั่นเท่านั้นเองนะครับ คือจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีหลายแบรนด์ให้เราเลือกมากมายนะครับ คือผมเองเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็คือยี่ห้อ Leonic นะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดี คือจริงๆแล้วเนี่ย UPS เนี่ยแต่ละแบรนด์เนี่ยความสามารถของมันหรือว่าประจุไฟอายุการใช้งานของมันเนี่ยแทบไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าถามว่าผม ถ้าเกิดถามผมเองนี่ว่าเลือกเนี่ยควรจะเลือกยี่ห้อไหนดี ส่วนตัวผมเองคือเลือกพยายามเลือกยี่ห้อที่ไม่ต้องแพงมากนะครับ ยิ่งถูกก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมเองนะ แต่คือผมคิดว่าคนอื่นน่าจะมีความเห็นแตกต่างกันนะครับ ทุกคนรู้สึกไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมก็ซื้อมาจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็สามารถเข้าไปกดซื้อนะครับ เป็นเจ้าของกันได้ เพราะว่าผมคิดว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจับต้องได้ง่ายๆพอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปซื้อตามช็อปของมันเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงกว่ากันเนี่ยก็ประมาณบวกลบอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งจากช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งตื่นเต้นเรื่องของอาหาที่จอดใช่ไหมหรือว่ารถติดอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีคูปองอีกนะครับ สามารถลดเจ้าตัว UPS นี่ให้ถูกลงไปได้อีกนะครับ แต่ว่าอันนี้พอดีรีบซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาทำการ unboxing กันเลย ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่กลางๆถือว่าแบบไม่ได้สูงเลยนะครับ เพราะว่าดูจากการเก็บไฟนะครับ แต่ว่าตรงนี้ที่ผมชอบก็คือมันรับประกันเนี่ยสองปีนะครับ แล้วก็ตัว runtime ห้าสิบ นาที ก็คือมันสำรองไฟให้เราสามารถสำรองไฟให้เราถึง ห้าสิบ นาที แต่ว่ามันก็อยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้ด้วยนะครับ ว่าเราใช้เยอะไหม ถ้าเกิดว่าเราเสียบหลาย ๆ เครื่อง มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอกครับจริง ๆ นะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์จริงนะครับ คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยที่ใช้สำรองสมมุติว่าที่สำคัญนะ น่าจะเป็นพวกกล้องวงจรนะครับ พวกนี้เนี่ยคือเราควรจะต้องซื้อที่เหมือนกับว่าประจุไฟมันเก็บไฟได้เยอะกว่าเจ้าตัว หกร้อยห้าสิบ วี เอ ตัวนี้เนี่ยนะครับ หรือว่า สามร้อยยี่สิบห้า วัตต์ตรงนี้เนี่ย แต่ก็อยู่ที่ว่าเราใช้ไอ้ตัวกล้องวงจรเนี่ยกี่กล้องกี่ตัวนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของด้านบนของกล่องก่อน ก็คือไม่มีอะไรก็คือมันเป็นบอกเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือมีประกัน สอง ปีนะครับ แล้วก็มีป้องกันระบบกระชากไฟกระชากด้วยนะครับ ตรงนี้แหละที่มันเอามาใช้กับคอมอ่ะ คือจริงๆแล้วคือไม่อยากให้ ที่มีระบบไฟกระชากเนี่ยมันดีตรงที่เวลาที่ไฟตกอะไรเงี้ยคือมันไม่ทำให้คอมเนี่ยมันเสียเร็วนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยซื้อคอมมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบบาทสองบาทนะครับ มันเป็นหลักหมื่นหลักแสน ก็อยากจะให้เหมือนกับว่าได้ใช้กันไปนานๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือผมอยากให้ดูตรงนี้ นะครับ ตรงนี้แหละที่สำคัญก็คือ เขาบอกว่ามันสามารถ เก็บไฟให้เราเนี่ยให้เราใช้ได้ประมาณ ห้าสิบ นาที แต่ว่าต้องดูสเปคตรงนี้นะครับสำคัญมาก เพราะว่าคือ ถ้าเกิดว่าเป็นคอมระดับกลางๆเนี่ยนะครับจอ แอล ซี ดี นะครับแค่ ยี่สิบ นิ้วเนี่ยมันก็อยู่ได้ประมาณเนี่ยแหละ ห้าสิบ นาทีนะครับ แต่ว่า เรามาดูเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแล็ปท็อปหรือว่าเป็น wireless network คือของพวกเราเองเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในประมาณ สอง แถบล่างเนี่ยนะครับแล้วก็มี home office ยิ่งถ้าเกิดเป็นพวก Mac อะไรเงี้ยคือผมผมว่ามันอยู่ได้แค่เป็นหลักแค่เนี่ยประมาณนี้แหละ หกถึงสิบ นาทีนะครับแต่เราก็จะสามารถ มีเวลาให้เราสามารถ shutdown ก่อนนะครับแล้วก็ save ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของด้านหลังนิดนึง ดีกว่านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ Surge Protection ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากลองต้องหาคำนี้ เพราะว่ามันเป็นระบบที่ป้องกันไฟกระชากนะครับแล้วก็ยังมีพวก status indicator ก็คือเหมือนกับว่ามีระบบไฟบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยระดับไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกคือระบบคือ เอ วี อาร์ เนี่ยนะครับมันก็คือเป็นระบบที่แก้ให้กระแสไฟเนี่ยมันถูกต้องนะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถแบตเตอรี่ เสื่อมอายุการใช้งานเนี่ยจะได้ยาวขึ้นนะครับแล้วก็มาดูในด้านของข้างๆกล่อง ที่ผมบอกว่า เอ พี APC ทำไมถึงซื้อ APC เพราะว่า เอาจริงๆนะตอนนั้นที่ที่ซื้อเนี่ยมันมีอยู่แค่แบรนด์เดียวให้เลือกนะครับในใน ความจุที่เราอยากได้พอดีนะครับก็เลยจัดตัวนี้มานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ลองไปดูมันมีตั้งหลายแบรนด์นะครับที่ทุกคนรู้จักเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกซินโดรมเนี่ย ที่ดังๆเนี่ยรู้จักแน่นอนเลโอนิกก็ดังขึ้นมาแน่นอน แต่ก็ APC เนี่ยแล้วก็ที่ผมซื้อเนี่ยนะครับก็ สามารถส่งเข้าศูนย์ซ่อม ที่ Fortune ที่อยู่ใกล้บ้านได้ด้วยนะครับตรงนี้แหละที่ผมชอบเลยทีเดียวนะครับแล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นสเปคของโค้ดต่างๆเป็นเทคนิคว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยครับถ้าดูเนี่ยว่ามันจุไฟเก็บไฟได้เท่าไหร่เนี่ยก็ดูจากตรงนี้เอาก็ได้นะครับ แล้วพอเมื่อเราสมมุติว่าเราใช้ไอ้ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยใช้หมดเนี่ยเวลาชาร์จ cycle ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับก็คือเราจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำให้เสียบชาร์จไปก่อน นะครับพอประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยแล้วเราค่อยเสียบเจ้าตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการจะเสียบนะครับแล้วตัวนี้น้ำหนักก็กำลังดีนะครับสี่กิโลเพราะส่วนมากถ้าเกิดว่าเราซื้อรุ่น top ๆหน่อยเนี่ยน้ำหนักมันก็จะสูงตามไปด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เรามา แกะกล่องกันเลยดีกว่านะ ตรงนี้บอกได้เลยว่าคือใช้งานยังไงเนี่ยก็บอกตามนั้นนะครับ เพราะว่าซื้อเองใช้เองก็ไม่มีการอวยแต่อย่างใดนะครับ เปิดขึ้นมาก็คือเป็นเจ้าตัวปลั๊กเนี่ยปลั๊กเนี่ยสายเนี่ยค่อนข้างทำได้หนา พอสมควรถูกใจมากนะครับ การใช้งานใช้ได้ แล้วก็มีเจ้าตัว ที่ครอบปลั๊กมาให้นะครับ กันไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็มาดูอันนี้ด้านในกล่องนะครับ ด้านในกล่องเนี่ยเขาก็ทำมาได้ดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ สี่โลไปฟิตเนสมาก นะครับ สิ่งที่เราได้อยู่ในกล่องเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ user manual ซึ่งสำคัญมากที่สุดในโลกนะครับ อันนี้ช่างหัวไปได้ อันนี้ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะดูเนี่ยมันก็มีภาษาไทยมาให้เรานะครับ ก็ลองกด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้นะครับ ส่วน มาดูพระเอกของเราดีกว่านะครับ ก็คือเขาห่อมาให้ก็ดีครับอยู่ในพลาสติกนะครับ แล้วก็มีโฟมมาให้ด้วย น้ำหนักใช้ได้เอามาเล่นฟิตเนสได้ นะครับ หน้าตาเนี่ยผมชอบนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเรียบ เรียบง่ายนะครับ แล้วก็เป็นเนี่ยครับก็มีแค่นี้เอง APC แล้วก็มีสวิตช์อันนึงนะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมบอกเนี่ยวิธีการใช้งานเนี่ยอยากจะให้เสียบชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้า ส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับมีพอร์ตมาให้เราสองพอร์ต นะครับ สองพอร์ตนี่ที่ผมบอกคือสองพอร์ตนี้นะ นี่พอร์ตนี้กับพอร์ตนี้ พอร์ตนี้คือสายชาร์จนะครับ ที่เราจะต้องใช้เจ้าตัวสายหนาๆที่เขาให้เรามาเนี่ย นะครับ ชาร์จเข้าไปทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ connector ตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ คือสิ่งที่เราสนใจก็คือพอร์ตสองพอร์ตเนี่ยอย่าเสียบผิดพอเท่านั้นเองนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าทำไมไอ้ตัวแบตเตอรี่ connector เนี่ยทำไมถึงไม่ต้องไปสนใจมันมาก เพราะว่าเวลาที่เราจะเริ่มใช้งานเนี่ยนะครับ คือเราจะต้องแกะเจ้าตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เราก็ไม่ต้องยุ่งมันอีกต่อไปเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นการเหมือน activate หรือว่า เริ่มการใช้งานของเจ้าตัวแบตเตอรี่ UPS ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วส่วนต่อมาเนี่ยในเรื่องของฟิวส์นะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ย เจ้าฟิวส์ก็มีโอกาสขาดได้ แล้วตัวที่เวลาเราจะเปลี่ยนเจ้าตัวฟิวส์นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ จะได้รู้ตำแหน่งไว้นะครับ เราก็สามารถแกะออกมาแล้วก็สามารถเปลี่ยนฟิวส์ได้เองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้งานเจ้าตัวนี้ไปนานๆนะครับ แล้วก็นิดหนึ่งนี่ที่คนบอกว่าทำไมฟิวส์ไหม้ฟิวส์ไหม้กันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไฟเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเจ้าตัวประจุตัวนี้เนี่ยเกิน ห้า แอมป์เนี่ยมันก็จะเกิดการไหม้ขึ้น พอเกิดการไหม้ขึ้นก็ฟิวส์ก็จะพังนะครับ แล้วก็คราวนี้คือมันก็จะไม่ protect เจ้าตัว UPS ของเราอีกต่อไป ฉะนั้นคือเราจะต้องเปลี่ยน ส่วนทุกคนที่เป็นห่วงบอกว่าเออเนี่ยแล้วเมื่อไหร่แบตจะหมดแบตจะหมดเนี่ยแบตหมดนี่คือหมดอายุของมันอายุการใช้งานของมันเลยนะครับอายุการใช้งานของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม ปีถึง ห้า ปีแล้วแต่การใช้งานของเราว่าเราเนี่ยใช้มันบ่อยแค่ไหนไฟตกบ่อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอ สามถึงห้า ปีแล้วเราต้องวิเคลี้ยงมันทิ้งนะครับคือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้โดยที่เราเปลี่ยนเองก็ได้หรือว่าแต่ถ้าเกิดให้ชัวร์ๆเนี่ยผมว่าเข้าศูนย์ไปไปเปลี่ยนเนี่ยจะอุ่นใจมากกว่านะครับแล้วก็ส่วนวิธีการดูว่าแบตมันหมดหรือเปล่าหรือว่าแบตมันเริ่มไม่ดีเนี่ยเราก็ดูที่ไฟแล้วก็ดูที่เสียงของมันนะครับถ้าเกิดว่าเสียงของมันเนี่ยเริ่มเป็นเสียงแบบ ไฟกระพริบแล้วก็เสียงจี้ถี่ๆเนี่ยนะครับก็แสดงว่าแบตเนี่ยอายุมันเริ่มใกล้จะหมดหรือว่าแบตเริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับฉะนั้นคือเราก็เริ่มเข้าศูนย์ได้เลยนะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสนใจตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้เราสามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญๆก็ขอลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ Peace.